อ่ะต่อมาผมจะมาขอเรื่อง สุขภาพ และหน้าที่การงานนะครับผมอ่ะนะครับ สาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทางแม่นางท่อนี่ก็เลย ลูกหลานสิขอให้เจ้าที่เจ้าทาง เบิ่งเรื่องสุขภาพลูกหลานเนี่ยว่าเป็นอย่างไรแน่เป็นไปในทิศทางที่ดีบ่เรื่องการเงินก็ดีหาเงินหาคำขับรถแท็กซี่สิราบรื่นบ่สิได้ผู้โดยสารดีบ่ถ้าได้ผู้โดยสารดีหรือว่าราบรื่นสุขภาพสิดีบ่เจ็บบ่ไข้ บ่จนพ่อกินพ่ออยากกะให้ลูกหลานลูกของเสียงดังแน่เด้อสาธุ สาธุสาธุอ่ะลองครับทีนี้ครับ ผมจะขอทางด้านนี้นะครับ ไม่ดังครับ ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราเนี่ย มีโชคมีลาภยังไม่เข้าก้อนใหญ่ก้อนโตและก็ในเรื่องสุขภาพก็จะไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่เราก็ดูแลตัวเองไปและก็ในเรื่องของอ่า การเงินก็ยังไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่แต่ก็ไม่ถึงกับสะดุดนะครับก็อาศัยตัวช่วย อาจจะเป็นลูกหลานหรือเพื่อนรอบข้างนะครับ ช่วยคอยพยุงซึ่งกันและกันไปนะครับก็เป็นความเชื่อนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ